แบ็กซ้ายเป็นธีรพัฒน์นชยาครับ แบ็กขวาเป็นทริสตองโด คู่เซนเตอร์เป็นเอเวอร์ตันกอนซาเวส และสุพันธ์ทองสมครับ แบ็กซ้ายจิรวัฒน์ทองแสงพราว แบ็กขวาราฟาเอลแจนเซ่นนะครับ คู่เซนเตอร์เป็นปาจุนเยียงและที่ได้ไปเป่าในเกมระดับโลกในอนาคตนะ
นี่คือเกมที่น่าติดตามของสัปดาห์นี้อีกหนึ่งคู่นะครับ เริ่ม battle ครับ แข่งเทพแบงคอกยูไนเต็ดครับ ฟุตบอล ไดเรกไปข้างหน้าค่อนข้างเร็วเลยแหละครับวันเดอร์ แต่งถึงเส้นหลังทีนะโอ้โหคลองเข้าขวาซัดลูกนี้ล้มตัวบล็อกครับแล้วบอลไปเข้าทางรอเฟลจานเซ่น กดดันบอลทุ่มต่อ มาที่วันเดอร์ชอบอะไรครับสับแบบนี้วันเดอร์ถึงเส้นหลังตักเข้ามาได้สะบัดตรงนี้ก็ โหนมุมไปนิดนึงครับทางมามุด ดีของเกมลำบากเหมือนกันนะครับทางเฮเบตตี้มีตัวเข้าถึงเร็วโอ้ยของตรงนี้ของทางเดเลหลุดเลยครับทศวรรษเราซัดลูกนี้ บดไปนิดนึงครับจังหวะยิงสุดท้ายของเดเล
อยู่กับซ้ายคือเหลี่ยมถนัดครับเหลี่ยมนี้หักยิงเสา
แล้วก็เป็น นักกีฬามวยปล้ำอาชีพเลยนะ ดูตอนนี้เขาเลิกก็ยัง
<laughs> อะไรครับ
ครับ เปิดเข้ามาตรงนี้มีโหม่งแล้วก็บอลนั้นเบาเลยครับถึงมือทางกำพล
ลูกนี้เสียฟรีคิกในระยะตรงกลางเลยครับ ระยะก็ค่อนข้างไกลก่อนที่ผู้ตัดสินจะควักใบเหลืองมาครับแจกให้ คือมองว่าน่าจะต้องเป็นใบแดงด้วยหรือเปล่าครับแบบนี้คือฝั่งของแบงคอกก็มองแบบนั้น
พลิกบนมาไดเลดีดให้กับทางจิรวัฒน์ทองแสงพราว หลบทางวันเดอร์ ก่ายไปช้ากว่าวันเดอร์ครับวันเดอร์ขโมยบอลจากเท้าไปแล้วไปทำฟาวล์เพราะตัวเองหลุดมาจากตรงนั้นนะครับ เอาละครับกลับมาดูกันอีก45 นาทีที่เหลือครับ ราชบุรีออกบอลก่อนบ้าง ทางยาวไปเป้าหมายคือแดนเลแต่ว่าไปติดทางฝั่งของเอเวอร์ตัน ธิติพันธ์ออกมาครับ ให้ชยาวัฒน์ เด้งจังหวะแทงไปไม่แม่นกันเองเอาตรงนี้ครับพลาดหรือเปล่าแล้วยิงโอ้โหมาจังหวะไปสกัดแล้วเกือบจะหลุดครับตรงนี้ของทางจิรวัฒน์ทองแสงพราว จะดีดให้กับมามูดไม่แม่นแต่ว่าคืนกลับมาทศวรรษยังเก็บได้ ต่อมาถึงพีรพัฒน์โนชยาปียาวินฟอร์เตสครับ จังหวะของพีรพัฒน์จริงๆก็จับบอลช้าแต่อาวินฟอร์เตสเนี่ยเข้าบอลไม่ละเอียดครับ
ไหลออกมาสุพรรณครับ วางยาวขึ้นหน้ามาอ้าวแล้วลื่นล้มลงไปเอาละครับเป็นโอกาสของทรูแบงคอก จังหวะนี้ล็อกเข้าขวาแล้วยิงโอ้โหติดเซฟแล้วยังเคลียร์สกัดออกมาได้ครับ โอ้จังหวะยิงของทรูแบงคอกเกือบขึ้นนำครับ
ทรูแบงคอกเตะสกัดลูกนี้ก็ยังไม่ขาดครับ เดเลจะไปแย่งบอลทะลักมาถึงอวินฟอร์เตส โยกเข้ามาแล้วได้ยิงลูกนี้ตรงตัวไมเคิลฟอลเคสกา ครับบอลของทรูแบงค็อก เปิดขึ้นมาโดนดักไว้ได้โดยสิทธิโชคกันหนูครับจักรพันธ์ไหลเข้ามาข้างในเกียรติศักดิ์เจียบุดมปลายต่อมาที่อาวินฟอร์เตสในกรอบเขตโทษโยกแล้วหาช่องโอ้โห หาช่องยิงเจอครับแต่ว่ามันไม่เข้ากรอบ โดนกดดันต้องวนไปถึงกำพลนู่นเลยครับ แล้ววางยาวขึ้นมาของกำพลครับ ครับบอลตกพื้นวิ่งขั้วมาแล้วอาวินฟอร์เตสทะลุไปในกรอบเขตโทษแล้วยิงยัดลูกนี้เสยตาข่ายเข้าไปแล้วครับราชบุรี1-0
โอ้กองหลังนี่ไปประมาทหรือเปล่าครับเห็นถนัดซ้ายแต่ลูกนี้ยิงขวาครับอวินฟอร์เตส นาที 80 พอดีเลยครับ เกมกำลังออกรถออกชาติเลยครับเวลา กระชั้นเข้ามานี่ดูภาพช้าครับวิ่งเลี้ยงลายมาไม่ล้ำนะครับ แล้วหวดด้วยขวาซะเลยครับ
โอ้แล้วเปิดน้ำหนักดีด้วยครับของกำพลปฐมอัครกุลครับก็ได้แอสซิสต์ไปเลยครับกำพล แล้วยิงวางเท้านี่เสยเพดานตาข่ายเข้าไปเลยครับ
นักเตะที่ถนัด
ต้องมาเซตกันใหม่ครับทศวรรษลิมวรรณเสถียร แทงมาตรงกลางมีวิ่งข้ามหลอกครับทำชิงกันวันเดอร์หลุยจะไหลให้ไฮเบอร์ตี้โดนสกัดได้ลุงรัตยิงลูกนี้หลุดกรอบออกไปครับโอ้ตีเสมอไม่ได้
เดี๋ยวต้องดูครับที่ได้ยิงเน่งๆครับ ลูกนี้มันเข้าเหลี่ยมแล้วนะครับแต่ว่าแปรไม่ตรงกรอบครับ
โอ้เอาจริงๆกำพลปฐมอัครกุลนี่เสีย ติสตองโด มาที่ลุงรัตครับ ลุงรัตจี้สับขาหลอกแล้วล็อกอีกทีนึงโดนขวางเอาไว้ผู้ตัดสินเป่าฟาวให้ครับโอ้โหน่าจะเป็นจังหวะแล้วผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันไปเลยครับก็เป็นว่าทีมเยือนอย่างราชบุรี FC ครับบุกมาเอาชนะทรูแบงค็อกยูไนเต็ด1-0
ครับก็ได้ประตูชัยนะครับจากอวินฟอร์เตสนาที 80 นะครับ